กลับมาแล้วรูปหล่อเอ้ยเอ้ยอยากเห็นนะเด็อยากเห็นมั้ยล่ะอยากเห็นป่ะ แม่งโคตรแรงเลยว่ะ หกหกชักห้าสี่วาล์ว ดูดู สองร้อยสิบสอง ยี่สิบเอ็ดเจ็ดอะแม่งวิ่งพอ เค อาร์ ดูดูดู แม่งเต็มยังไงเนี่ย เราไม่มีปิด เอ้ นะ ไปดูตอนตอนนี้เลยดีกว่าเนี่ยเต็มร้อยห้าสิบตั้งแต่ร้อยหกสิบหกเมตรเนี่ย นะ เต็มร้อยหกสิบตอนสองร้อยสองเมตร ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยหกสิบสามเมตร ร้อยแปดสิบสามร้อยสามสิบเมตร ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยห้าร้อยสี่สิบเก้า ปึ๊บนี่สองร้อยสิบตอนแปดร้อยสี่สิบสอง นะ ความเร็วสูงสุดสองร้อยสิบสองในระยะทาง ความเร็วสูงสุดสองร้อยสิบสองในระยะทาง หนึ่งกิโลเมตร เพื่อนๆใครอยากดู นะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างเซ๊ะมกรุงเทพแล้วก็เพจช่างเซ๊ะมกรุงเทพแล้วก็ช่างเซ๊ะมกรุงเทพ kingdrag ด้วยนะครับนะ แล้วเราจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆชมนะเพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์มานะพี่ทำ หกหกชักห้าสี่วาล์ว เทส กิโลให้ดูหน่อยครับผมทำให้แล้วนะครับนะ ยังไงก็ ช่วยดันช่องผมหน่อย
แชร์ด้วยเยอะๆ
ช่วยดันช่องผมกันหน่อยนะแชร์กันเยอะๆนะ โอเคนะครับนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
The motherfucking Eagle Double G.